สวัสดีครับ แล้วก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับทุกคน แล้ววันนี้ผมก็อยู่กับ จี ทู จี Slot นะ จะมาเล่นเกม wild fireworks นะ จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ แต่ก่อนจะไปชมนะ จี ทู จี Slot เขามีโปรโมชั่นดีๆอยู่ไปดูกันได้ครับทุกคน มาทุน หนึ่งหมื่น bet แรก เท่าไหร่ดี ห้าสิบ บาทจัดไปไฮคูมาดูกันเลยจิโก โอ้โห เสียวแวบยังไงดี โอเค K เข้ามาดอกนี้ สามร้อย บาท และ J เข้ามาอีก สิบสอง บาทสบายใจ แม่ทั้งหมด สามร้อยสิบสอง เปิดเทอร์โบแล้วเพิ่ม bet เป็น หนึ่งร้อย แล้วไปกันต่ออย่ารอช้าจัดมาเลยลูกพี่ อื้อหือ เสียวแวบ จัดมา โอเค A เข้ามาดอกนี้ ยี่สิบห้า ต่อไหม แหมไม่ต่อนะ ยังไงดี ยังไงดีจิโก ยังไงดี ยังไงดี โอเค A เข้ามาดอกนี้ ยี่สิบห้า ต่อไหม อืม ไม่ต่อนะ มันจะบ้าจะบอ combo หน่อยสิลูก ยังไง K เข้ามาดอกนี้ หกสิบ บาท ยังไงต่อ A เข้ามา ยี่สิบห้า แล้ว โอ้โห เต็มข้อ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท พุเข้ามาอีก เจ็ดสิบห้า บาท จริงเชียวทั้งหมด สามร้อย แล้วไปกันต่อ โอเค K เข้ามาดอกนี้ หกสิบ บาท แม่แต่ไม่ต่อน่าเสียดาย ไม่เป็นไร เริ่มกันใหม่ไปกันต่อมาดอกนี้ ห้าสิบ บาท โอ้โห เสียวแวบนะ ยังไงดีจิโกจัดมาเลยลูกพี่ จัดมา จัดมา อื้อหือ ยังนิ่ง จัดมา จัดมา K เข้ามาดอกนี้ หกสิบ บาท สบายใจ ยังไงต่อ ยังไงดี ยังไงดี มาปิดเทอร์โบหมุนไปชิวๆ ยังไง ยังไง อื้อหือ ยังไง โอเค สบายใจมาอีก ห้าร้อยสิบ บาท รู้เรื่องมาอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ มาจ่อรออยู่แล้วมาอีก หกร้อยเก้าสิบ มันจะบ้าจะบอ ทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท แล้วไปกันต่ออย่ารอช้าจัดมาเลยลูกพี่ มาอีก แปดสิบ บาท อื้อหือ เสียแวบนะ ยังไงดี อื้อหือ อย่านิ่งสิลูก อย่านิ่ง อื้อหือ เสียแวบเลย อย่านิ่งสิลูก เปิดเทอร์โบไป โอเค Q เข้ามาดอกนี้ หนึ่งร้อย บาท K มาจ่อรออยู่แล้ว มับเข้าให้อีก หกร้อย แล้ว K เข้ามาอีก มับเข้าให้อีก หนึ่งร้อย ของจริงสบายใจเลขไหลเป็นน้ำทั้งหมด แปดร้อย บาท ไปต่อยังไงดี ทรงดีอย่างนี้ลูกพี่จัดมาเลยครับ เอ๊ยยังไง โอเค มาอีก สี่สิบ ประทัดนะ ยังไง ยังไง ดูเรื่องมาอีก หกสิบ บาทจริงเชียวปะโถเอ้ย บ้าบอยังไงดี จัดมา พุมาอีก สี่สิบ บาท โอ้โห เสียวแวบแต่ไม่ต่อ ยังไง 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 เคเข้ามา มาของให้ ยี่สิบห้า บาท แหม่ เสียวแวบอีกแล้วนะ มาดูทรงนี้ปิดเทอร์โบกันไป ทรงนี้ตูมเดียว มาตูมเดียวเน้นๆแน่นอนครับ ไม่เชื่อมาดู ไม่เชื่อเฮียก็มาดูนี่แล้วมาอีกแล้วสองร้อย J มาจ่อรออยู่แล้วมับก็ให้อีกหนึ่งร้อยบาทจะบ้าจะบอ K เข้ามาอีกสองร้อยสี่สิบแล้ว Q กับทัดเข้ามาสองร้อยหกสิบทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ยแปดร้อยบาทจริงเชียวก็บอกแล้วว่ามาตูมเดียวมาตูมหนึ่งเน้นๆไม่เชื่อมาดูแล้วเดี๋ยวจะมาอีกยังไงทรงอย่างนี้โอเคสบายใจมาอีกสี่สิบบาทแหมเสียว scatter เลยนะเข้ามาหน่อยดิลูก scatter มีบ้างไหมมีบ้างไหมนี่มาอีกห้าสิบบาทมีบ้างไหม scatter จัดมาหน่อย scatter จัดมาหน่อย จัดมาหน่อยเสียวแวบยังยังอีก scatter ยังไม่เข้ามาอีกยังไงดีโอเคมาอีกสี่สิบบาท ยังนิ่งยังไงดีโอ้โหเสียวแวบยังไงจัดมาจัดมาเลยลูกพี่ยังนิ่งอยู่ทรงอย่างนี้ตูมเดียวเน้นๆทรงอย่างนี้ยังนิ่งยังไงดียังไงดีอย่านิ่งสิลูกอย่าให้เสียชื่อดิอย่าให้เสียชื่อเฮียยังนิ่งยังไงเอเข้ามาดอกนี้ยี่สิบห้าบาทต่อไหมโอเค scatter มาเจาะเราอีกแล้วทุกคนโอ้โห K มาอีกร้อยห้าสิบมันจะบ้าจะบอเรียบร้อยสบายใจสองร้อยห้าสิบแล้วได้ scatter free spin สิบหมุนสิบไม้สิบรอบจัดไปเดจัดไปเดรอล็อกอย่างเดียวล็อกหน่อยล็อกเข้ามาสวยเลยโอเคมาดอกนี้เจ็ดสิบห้านี่มับก็ให้ล็อกมาแล้วล็อกมาแล้วหนึ่งแถวมับก็ให้มาอีกหกร้อยบาทจะบ้าจะบอจะบ้าจะบอไปต่อล็อกมาหน่อยล็อกมาเน้นๆโอเคสบายใจล็อกมาสองแถวแล้วตอนนี้คิวเข้ามามับก็ให้หนึ่งพันแปดร้อยบาทแล้วดูโอ้โหอีก เจ็ดพันสองร้อย มันจะบ้าจะบอแล้วมาอีกสามร้อยบาทก่อนโตสิครับจะไปรออะไรดู เก้าพันสามร้อย บาทสบายใจแล้ววันนี้มีตังกินขนมยังไงก็ต่อล็อกมาดอกนี้แหมไม่มีอะไรเข้าไม่เป็นไรล็อกมาสวยแล้วมับก็ให้สามร้อยเก้าสิบแล้วคิวมากับเคมาจ่อรอแล้วมาอีกเก้าร้อยหกสิบสบายใจมาอีกสองร้อยสี่สิบโอเคพูเข้ามาอีกสามร้อยยี่มันจะบ้าจะบอทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ บาทครับมาไม้สุดท้ายหมุนสุดท้าย ดูเงินรางวัลรวมหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า บาทครับได้ขนาดนี้ก็เลิกสิครับจะไปรออะไรยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจสมัครนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างฝากไว้ด้วยนะครับกับ จี ทู จี Slot นะสำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ